วันนี้ปอก็จะพาเพื่อนมาจัดสเปคคอมกันนะครับ จะเป็นคอมแบบผ่อนไม่ได้ครับ ครับเป็นอย่างไรบ้างเพื่อน ลื่นถูกใจกันไหมครับผม โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูเพิ่งเกิดมา โอ้ ตายเลย จัดสเปคคอมตามงบประมาณแล้วก็ตามการใช้งานเลยนะ นี่ยืนนิ่งๆแบบนี้ก็หัวแตก สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับ adpok อีกแล้วนะครับวันนี้ป๊อกก็จะพาเพื่อนมาจัดสเปคคอมกันนะครับ จะเป็นคอมแบบผ่อนไม่ได้ครับคอมผ่อนไม่ได้มันเป็นยังไงก็คือก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำการจัดสเปคคอมคอมผ่อนได้ไปนะครับ แต่ไอคอมผ่อนได้อันนั้นนะครับจะเป็นโปรโมชั่นของทางร้าน Advice นั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากจะจัดสเปคคอมอยากผ่อนคอมได้เนี่ยก็ต้องไปผ่อนที่ร้าน Advice นะครับ ส่วนถ้าใครอยากซื้อกับ adpok นะครับต้องจ่ายเงินสดเท่านั้นนะครับเนาะเพราะว่า adpok ยังไม่มีบริการผ่อนนั่นเองเนาะแต่เร็วๆนี้อาจไม่แน่นะครับและถ้าใครอยากจะผ่อนนะต้องมีบัตรเครดิตด้วยนะครับถ้าไม่มีบัตรเครดิตมันจะผ่อนไม่ได้โอเคครับวันนี้นะครับ adpok ก็จะพามาดูสเปคคอมที่ adpok จะจัดนะครับว่ามีอะไรกันบ้างแต่ละอย่างเนี่ยมันโดดเด่นด้านไหนมันทำงานยังไงได้บ้างส่วนถ้าใครดูแล้วชอบดูแล้วสนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อกับ adpok ได้เลยนะครับ adpok ก็รับประกอบคอมแล้วก็จัดส่งทั่วประเทศเลยนะครับรับประกัน หนึ่งถึงสาม ปีนะครับประกัน หนึ่ง ปีคืออะไรส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของเคสคอมพิวเตอร์นะนอกนั้นอย่างเช่น ซี พี ยู แรมการ์ดจอเมนบอร์ดเนี่ยส่วนใหญ่จะประกัน สาม ปีนั่นเองนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือตัว ซี พี ยู นั่นเองนะครับนี่คือ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า Gen สิบ เลยนะครับจะเป็น ไอ ห้า หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ที่ไม่มีรหัส F นั่นเองนะครับตัวที่ไม่มีรหัส F เนาะจะมีชิปกราฟิกในตัว ซี พี ยู เนาะสามารถเอาไป encode ในการ live stream หรือว่าจะช่วยในการ render วิดีโอก็ได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าเป็นตัวที่มีรหัส F ลงท้ายจะไม่มีชิปกราฟิกในตัว ซี พี ยู เนาะถ้าเราจะใช้งานเราต้องมีการ์ดจอแยกด้วยนะครับเราถึงจะเปิดติดขึ้นภาพนั่นเองเนาะแต่ถ้าเป็นตัว ซี พี ยู ที่ไม่มีรหัสลงท้ายเนี่ยจะมีชิปกราฟิกในตัวถ้าเราไม่มีการ์ดจอแยกเราก็สามารถใช้ชิปกราฟิกในตัว ซี พี ยู แสดงผลภาพหน้าจอได้นั่นเองเนาะทีนี้ตัว ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า เนี่ยมีถึง หก core สิบสอง thread เลยนะครับก็ช่วยให้เราเล่นได้แทบทุกเกมเลยนะครับเกมที่กิน ซี พี ยู หนักๆเนี่ยก็สามารถรองรับแล้วก็เล่นเกมได้อย่างลื่นๆสบายๆเลยสามารถทำ frame rate ได้สูงๆเลยหรือเราจะไปตัดต่อวิดีโอนะครับตัดต่อวิดีโอเนี่ยก็ render วิดีโอได้อย่างรวดเร็วนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ชื่นชอบเปิดหลายๆอย่างมาพร้อมกันเนี่ยไม่ว่าจะเปิดเกมไปด้วยเล่น Facebook ไปด้วยเปิดเพลงใน YouTube ฟังไปด้วยหรือว่าจะเปิดโปรแกรมตัดต่อค้างไว้ขณะเล่นเกมก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าตัวนี้มี core และ thread ค่อนข้างสูงเลยนะครับสามารถทำงานหลายๆอย่างมาพร้อมกันได้เป็นอย่างดีกันเลย ต่อมานะครับ เอาอะไรก่อนดีอ่ะผมจับการ์ดจอได้ผมก็จะมาบอกการ์ดจอกันเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการ์ดจอ ZOTAC Gaming GeForce RTX สองพันหกสิบ นะบอกเลยว่าการ์ดจอตัวนี้ระบายความร้อนดีมากๆเลยนะครับ ส่วนถ้าใครกังวลเรื่องการ์ดจอร้อนเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับ เล่นเกม Full Load นะครับ อุณหภูมิไม่เกิน เจ็ดสิบ องศาถือว่าเย็นมากๆเลยนะ แล้วก็ตัว RTX สองพันหกสิบ ตัวนี้นะครับ เล่นเกมได้แทบทุกเกมเลยนะครับ ปรับสุดได้ทุกเกมภาพสวยๆ เล่นเกมลื่นๆเลยนะครับ รองรับเทคโนโลยี Ray Tracing ด้วยนะครับ ก็ช่วยให้แสงและเงาในเกมสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่เกมของเพื่อนต้องรองรับเทคโนโลยี Ray Tracing ด้วยนะครับ นี่กับตัวนี้เลยคุ้มๆแน่ๆทุกเกมรองรับการเล่นเกมในอนาคตได้อีกยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับอ่าต่อมานะเมนบอร์ดตัวนี้เพื่อนๆได้ดูกันไหมครับ adpok ได้รีวิวไปแล้วเป็นเมนบอร์ด ASRock B สี่หกศูนย์ M STEEL LEGEND ซึ่งสวยงามมากๆเลย แล้วก็ฟีเจอร์ครบเลยนะครับ สามารถ sync ไฟ อาร์ จี บี เคสคอมพิวเตอร์หรือว่าชุดน้ำเนี่ย ปรับผ่านซอฟต์แวร์ Polychrome ของ ASRock ได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งยืดหยุ่นต่อการใช้งานมากๆเลย แล้วก็เมนบอร์ดตัวนี้นะใส่ เอ็ม ดอท ทู NVMe ได้ถึง สอง ตำแหน่งเลยนะครับ ส่วน SSD เอ็ม ดอท ทู SATA ใส่ได้ หนึ่ง ตำแหน่ง แล้วก็มี Heatsink ระบายความร้อน เอ็ม ดอท ทู ด้วยนะครับ ก็ช่วยให้ SSD เอ็ม ดอท ทู ของเพื่อนเนี่ยมันเย็นยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยให้การอ่านการเขียนข้อมูลได้เสถียรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคจ่ายไฟทำมาได้ดียิ่งขึ้นนะครับ รองรับการติดตั้ง ไอ ห้า ไอ เจ็ด ไอ เก้า นะครับ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลย มีไฟ อาร์ จี บี ข้างเมนบอร์ดด้วย สวยงามสุดๆกันไปเลยครับลูกพี่เนาะ ส่วนสล็อตการ์ดจอก็เสริมเหล็กมาให้ด้วยนะครับ รองรับการใส่การ์ดจอขนาดหนักๆ ใหญ่ๆได้เลย แล้วก็ใส่แรมถึง สี่ ตัวนะ แล้วก็ระบบเสียงดีสมจริงมากๆเลย รองรับอินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วสูงถึง สองจุดห้า กิกะบิตเลยนะ ถือว่าเป็นเมนบอร์ดที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ แล้วก็มีระบบจ่ายไฟที่ค่อนข้างโอเคเนาะ โอ้โห อะไรมันจะมีข้อดีเยอะแยะขนาดนั้นนะครับเนาะ ตัวนี้ก็ราคาประมาณ สามพันหกร้อย นะ ต่อมานะครับ ตัวนี้เลยนั่นก็คือ SSD เอ็ม ดอท ทู พี ซี ไอ อี NVMe นะครับ ตัวนี้เป็นขวัญใจเกมเมอร์เลยนะครับ มันช่วยให้เปิดคอมภายใน สิบ วิพร้อมใช้งานหรือว่าเราโหลดเกมเนี่ยเข้าเกมไวๆเลยโหลด map ไวๆเลย อย่างเช่นคนที่ชอบเล่นเกม Rainbow Six ที่โหลด map ช้าๆเนี่ยถ้าได้ตัวนี้ไปนะโหลดแป๊บเดียวมาเลยนะครับลด lag ลดกระตุกขณะเล่นเกมได้อย่างสบายๆเลย ถือว่าถ้าใครอยากได้คอมเร็วๆ แรงๆ โหลดไวๆ ไม่อยากรอนานเนี่ยก็จัดไปเลยครับ SSD เอ็ม ดอท ทู พี ซี ไอ อี NVMe นะครับ ต่อมานะนั่นก็คือแรมนะครับความจุให้มาถึง สิบหก กิกกันเลยนะครับ กับบัสแรม สองพันหกร้อยหกสิบหก ก็ช่วยให้เราเปิดการทำงานเปิดโปรแกรมหลายๆอย่างพร้อมๆกันได้เป็นอย่างดีเลยครับลื่นๆเนาะแต่ถ้าแบบแรมเราน้อยเนี่ยถ้าเราเปิดหลายอย่างอาจจะมีอาการกระตุกอาการหน่วงนะครับ แล้วก็ในส่วนของแรมสิบหกกิกนะครับ เกมทุกวันนี้อย่างเช่นเกม Call of Duty Warzone เกม Battlefield V ที่ต้องการแรมมากกว่าแปดกิกเนี่ยแรมสิบหกกิกก็ถือว่ารองรับการเล่นเกมที่กินแรมหนักๆได้อย่างสบายๆเลยนะครับ โอเค ต่อมาครับ เครื่องนี้ก็มีฮาร์ดดิสก์ขนาดความจุ หนึ่งพัน กิกอีกด้วยนะครับ เอาไว้เก็บไฟล์ต่างๆนะครับ หรือว่าเก็บเกมที่มีความจุเยอะเนี่ยได้อีกด้วยนะครับ ในส่วนของเคสคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือของ Tsurumi ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ แถมชุดน้ำปิดหนึ่งตอนมีไฟ อาร์ จี บี เป็นเคสที่คุ้มค่าของปี สองพันยี่สิบ เลยก็ว่าได้ ถือว่ามันคุ้มจริงๆเนาะ ในส่วนของ power supply ในการจ่ายไฟคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ก็ใช้ของ Corsair ขนาด ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็ถือว่าจ่ายไฟเพียงพอต่อสเปคที่ผมจัดให้วันนี้ หรือว่าเราจะอัปเกรดในอนาคตเนี่ย ตัว power supply ตัวนี้ก็ยังเพียงพอต่อการจ่ายไฟอยู่นะครับ แล้วก็มีมาตรฐานจ่ายไฟแบบ แปดสิบ พัทแถบน้ำตาลอีกด้วยนะครับ ก็ช่วยให้ประหยัดไฟมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ ส่วนจอตัวนี้นะครับเป็นออปชั่นเสริมนะครับ จะเป็นจอ แอล จี Ultra Gear จี แอล แปดห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นจอ Nano ไอ พี เอส ตัวแรกของโลกอีกด้วยนะครับ ก็สีสันสมจริงไม่ว่าจะไปเล่นเกมดูหนัง หรือว่าจะไปตัดต่อกราฟิกก็เหมาะสมเหมือนกันนะครับ จอตัวนี้ครับสนราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อกับ adpok ได้นะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูรีวิวจอตัวนี้สามารถไปดูในช่อง adpok ได้เลยนะครับ เอาละครับ ผมคิดว่าเพื่อนอยากรู้แล้วแหละว่าไอ้สเปคคอมเครื่องเนี่ยมันเร็วแรงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการทดสอบเครื่องนี้กันได้เลยครับ แล้วก็มาทดสอบกับเกมแรกกันเลยนะครับ กับเกม พับจี โห ผมเลยว่าผม ผมคิดว่าเกม พับจี มันปรับกราฟิกให้สวยขึ้นหรือเปล่า เอ๊ะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นะครับ เรามาดูการปรับตั้งค่าตอนนี้นะ ผมปรับเป็น Full เอช ดี Ultra นะครับ frame rate อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ กับเกม พับจี นี่ การ์ดจอทำงานเต็มที่นะครับ ซี พี ยู ทำงานประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิ ซี พี ยู ที่ใส่ชุดน้ำปิดหนึ่งตอนห้องแอร์ ยี่สิบเจ็ด องศา อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ องศานะครับ เปิดฝาข้างเคสไว้นะครับ ถ้าเป็นห้องพัดลมหรือว่าปิดฝาเคสเนี่ย อุณหภูมิอาจจะบวกไปอีกสัก สิบถึงสิบห้า องศานะครับ ก็ยังถือว่าเย็นอยู่นะครับ แล้วก็อุณหภูมิการ์ดจอนะครับ ปรับสุดจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ องศานะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวก่อนจะไป ผมจะลองปรับเป็น Very Low ให้ดูนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ปรับเป็น Very Low frame rate ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฟรมนะครับ ก็สามารถจับคู่กับจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ได้ พอเข้าคู่กันปุ๊บ มันจะทำให้การเล่นเกมลื่นยิ่งขึ้น ภาพชัด ภาพไม่ค่อยเบลอนะ แล้วก็อุณหภูมิการ์ดจอนะ พอปรับเป็น Very Low อุณหภูมิก็จะตกอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ หกสิบเจ็ด องศานะครับ เนาะ ซี พี ยู ก็อยู่ตามนี้เลยนะครับ นี่ frame rate สูงๆ เมื่อกี้เห็นแตะ สองร้อย เฟรมด้วยนะครับ โอ้ ฝนตกด้วยนะครับ ถ้าเป็นแบบธรรมดาเนี่ยอาจจะสูงกว่านี้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้แบบรายละเอียดภายในเกมมันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเคครับ ต่อมาเราลองปรับเป็น low กันดู นี่ครับ ปรับเป็น low นี่ frame rate ก็ตามที่เพื่อนเห็นเลยนะครับ ต่อมาปรับเป็น medium ครับ ตามนี้เลย ต่อมาปรับเป็น High หนึ่งร้อยห้าสิบเฟรม อ่าผมจะลองปรับเป็น very low แล้วกันเนาะเห็นเพื่อนๆชอบปรับกัน แล้วเราลองกันไปลุยกันนะครับ ปึ๊บหาปืนครับ ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน ไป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  อันนี้ตอนนี้ครับผมอยู่ในเมืองโพชิงกินั่นเองนะครับ จะตายก่อนได้เก็บปืนไหมเนี่ย อ่ะเจอลูกซองแล้วครับ ครับเพื่อนเป็นไงครับเล่นลื่นไหม ชอบกันไหมครับโหเราเจอปืนใหญ่ปืนใหญ่ ผมชอบปืนนี้มากเลยครับ นะครับค่อยๆยังไป ฮู้ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไหนวะ ยิงมาจากไหนวะเนี่ย นี่ครับลื่นมากครับ มีใครมาไหม ไปข้างนอกดูครับผม ครับเป็นอย่างไรบ้างเพื่อน ลื่นถูกใจกันไหมครับผมอ่ะโหมีเครื่องบินแล้ว วิ่งกลางถนนเลยครับเนี่ย เราไว้เราไว้ยิงใครวะน่ะ ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นเดี๋ยวเราลอยเขาดีกว่า เออ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อเกม Call of Duty Warzone กันเลยครับ โอ้
Enemy soldier incoming. All right, that's enough mucking about. Now we do this for real.
ตอนนี้นะครับเราก็มาเล่นกับเกม Call of Duty Warzone กันเลย กับปัจจุบันตอนนี้ผมปรับเป็น low นะครับผมปรับเป็น low เออผมรู้สึกว่าตอนนี้มีคนอยู่ข้างบนด้วยนะ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูการปรับตั้งค่าก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปลุยกัน กราฟิกกราฟิกนี่ครับการตั้งค่าส่วนใหญ่ผมจะปรับประมาณนี้นะปรับเป็น low นะครับ ไปครับเราลงมาข้างล่างดีกว่าไปหาแบบกราฟิกเยอะๆโอ้ย ตกมาอย่างไงเนี่ย เก็บก่อนเก็บก่อน นะครับการ์ดจอทำงานเต็มที่ผม ซี พี ยู ทำงานเจ็ดสิบโอ้ยโอ้ยเฮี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 ย โอ้ยมันเนียนจริงๆ โอ้ยิงมัน ลงไปจึ้งหนึ่งเองครับ อ่ะครับเราก็มาเกิดใหม่แล้วนะตอนนี้เอ้ยผมรู้สึกว่าเมื่อกี้เนี่ยมันไม่มีให้ผมไปต่อยกับคนในคุกนะผม พอผมตายปุ๊บมันส่งมานี่เลยเหมือนมันได้สิทธิพิเศษอะไรสักอย่างนะ อ่าเนี่ยครับ โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูเพิ่งเกิดมา โอ้ ตายเลย อะไรของมันเนี่ย โชว์ความกากแล้วกู <laughs> ยิงเขาก็ไม่ได้ครับ อ๋อครับก็จบไปนะอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับกับเกม Call of Duty Warzone คือแบบมันเล่นได้ลื่นๆอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อเกมสุดท้ายเกม Battlefield V กันเลยนะครับแบตจะหมดแล้ว เรามาเล่นเกม Battlefield V กันเลยนะครับปรับ Full เอช ดี Ultra นะครับ DirectX สิบสอง เปิดไว้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับกับเกมซดสเปคคอมหนักๆแบบนี้โอ้โหครับดูครับปรับ Ultra frame rate ร้อยเฟรมอ่ะครับเพื่อนคิดดูครับผมโอ้โหแรงจริงครับการ์ดจอทำงานเต็มที่ผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู ทำงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิ ซี พี ยู ที่ ห้าสิบ องศา อุณหภูมิการ์ดจอที่ หกสิบสี่ องศาเท่านั้นเอง แรมเครื่องประมาณแปดกิกนะครับดูครับเล่นลื่นปื๊ดเลยนะครับโอ้โหโหลด map ไวจริงครับ นี่ การมี SSD มันก็จะเข้ามาช่วยจุดนี้นั่นเองนะครับโหลดเกมไวลด lag ลดกระตุกนะนี่ครับ เล่นลื่นมากเลยผมจะลองยิงให้ดูดีกว่าครับผมก่อนแบต ของผมจะหมดเนี่ย โอ้ครับดูน้ำโอ้โหสมจริงสุดๆโอ้ครับเครื่องบินเครื่องบิน โอ้ยเรือแตกได้ไงเนี่ย เจอหรือยังเจอหรือยัง ครับลองดูแม่น้ำกันครับโอ้โหสวยจริงครับนึกว่าเกาะล้านพัทยานะเนี่ย โอเคครับก็จะประมาณนี้นะอ่าเดี๋ยวผมจะลองปรับเป็น very low ให้เพื่อนได้ดูก่อนไปดีกว่า โอ้ยรถถังรถถังรถถัง ครับผมจะลองปรับ very low เนาะ นี่ ครับ very low เล่นกับจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสิบ เฟรมกันเลยทีเดียว นี่ครับสวยจริงครับ โอเคครับถ้าใครสนใจชื่นชอบสเปคนี้นะครับหรือว่าอยากได้สเปคไหนอยากเปลี่ยนการ์ดจอเปลี่ยนแรมเปลี่ยนยี่ห้อสเปคคอมเนี่ยหรือว่ามีงบเท่าไหร่นะครับสามารถทักมาสอบถามทักมาปรึกษาผมได้เลยนะครับเพราะว่าผมก็จัดสเปคคอมตามงบประมาณแล้วก็ตามการใช้งานเลยนะ นี่ครับตายเป็นหนึ่งตัว นะครับเราไม่ยึดธงครับเราไปหาคิวดีกว่า รถถังมาไงวะเนี่ย ไม่ได้จับเกมไม่ได้ฟิลวีนานนั้นรู้สึก ยังไม่เข้ามือสักเท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้ยโดนแล้ว ลองวิ่งแถวนี้ก่อนเผื่อได้ฆ่าสักตัว นี่ยืนนิ่งๆแบบนี้ก็หัวแตก โอ้รถถังมารถถังมา โอ้โอ้โอ้ เราจะเอาหายไปไหนวะรถถัง โอ้ โอ้ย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  โอ้ย จะมีคนมาตุยหลังเราไหมเนี่ย เราจะซีโฟไปบอมรถถังมันนะครับ เอ๊ะทำไงดีนะ ข้างหลังข้างหลังกูข้างหลัง โอ้รถถังมึงอ้อมซ้ายอ้อมขวาเลย โอ้ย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  อ๋อ อ่ะโอเคครับผมผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ